อุทัยธานี คุณตาเมา นอนกอดล้อจักรยานยนต์กลางดึก เฉียดตายทางโค้ง เจ้าหน้าที่ตามญาตินำส่งบ้าน เมื่อเวลากลางดึกที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจป้อมประดาหัก ขณะที่เข้าเวรได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีชายวัยสูงอายุเกิดอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ล้มข้างถนน บาดเจ็บเล็กน้อย มีอาการมึนเมาที่ถนนสายหนองฉางลานสัก ช่วงทางโค้งหมู่ที่ สิบสาม บ้านสวนป่า ตำบลเขากวางทอง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี หลังจากได้รับแจ้งจึงได้รีบมาอย่างที่เกิดเหตุ พบชายสูงอายุทั้งนอนทั้งนั่งพูดคุยอยู่คนเดียวขณะที่กำลังกอดล้อจักรยานยนต์ด้วยอาการเมาหนัก ทราบต่อมาว่าคุณตาชื่อนายเกตอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี หลังจากนั้นได้ทำการพูดคุยกับคุณตาว่าทำไมมานอนอยู่อย่างนี้ คุณตาบอกว่าตัวตาได้ขับรถไปกินเหล้าที่บ้านเพื่อนมา พร้อมกับกินเหล้ารุ่นใหม่ถึงเมา จนกระทั่งได้เวลากลับบ้าน ได้ขับรถจักรยานยนต์มาล้มอยู่ที่ทางโค้ง หลังจากนั้นก็ไปไม่ไหวนอนอยู่ตรงนี้ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ติดต่อไปที่ญาติของคุณตาเพื่อนำคุณตาไปส่งที่บ้านด้วยความปลอดภัยค่ะ
แล้วก็มาจากไหนคะคุณตา
อ่ะ ก็มาจากบ้านกี่ไง
อ๋อ แล้วจะแล้วจะกลับไปไหน
โอ้ และอ่ะ
จะกลับไปไหน
แล้วมาบ้านเลยก็
บ้านอยู่ที่ไหน
ก็เดีย
เอาแล้วทำไมคุณตาไม่เข้าบ้านแล้วมานอนเมาอย่างเงี้ยญาติรู้ไหมคะ
อ่าอย่างนี้กันง่ายๆ เออ โอเค
ดื่มเหล้ามาเยอะไหมเนี่ย
โยน
กินเหล้าอะไรมา
ไอ้เราอะไรไงนะ เราก็ห้ามกินไม่ให้กิน
เหล้าอะไร
เออเลย
ได้ได้ได้
อืม เออก็จะ
เดี๋ยว
บุญคุณอยู่เนี่ย
คุณตากินเหล้าอะไรมาบอกหนูก่อน
ก็บอกเลยนะบอกว่า
เหล้าอะไร
ฮะ
เหล้าอะไร
ไอ้รุ่นใหม่ก็ว่ากินว่า
ใช่เหล้าขาว
ตา ตากินไม่ค่อยรู้เลย
เหล้าขาวเปล่า
มันใช่
เหล้าสีเหรอ
เหรอไอ้ไม่ใช่
แล้วเหล้า
ไอ้รุ่นใหม่ไง จ้ะ
เหล้ารุ่นใหม่
อืม
เหล้าอะไรเหล้ารุ่นใหม่
ก็ เราใหม่ก็ถามนะ
ไปกินที่ไหนมา
วันกี่เนี่ย
ที่ไหนนะ
วันกี่ อีทอะ
ตำบลอะไร
กระบวนเขาทอง
เขากวางทองอำเภอหนองฉาง
เออ เออ มาจ้ะ
ไปงะไปกินกับเพื่อนหรืออะไร
อืมใช่ดูดิดู ดูความนะ
News 24 สถานีประชาชน
มันก็ไปยุ่งเขาเข้าบ้านทำไมอ่ะ
ภาวินี ศรีอนันต์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน
อ่ะเขาก็